จ่าย เอ
เบอร์เก้าบ่เนี่ย บอไม่สามารถที่ติดต่อได้
โอ้โทรศัพท์ฉันเป็น
เก้าแต่เขาถึงมาเอาเสีย
อื ม ผมสั่งไอ้น้ำต้มต้มอืม แต่นี่ลาบ ว้าวเกี่ยวอะไรเนาะ
ไปท้ายรูปกับเขาเนาะ
<laughs> อืม
ไหมแก
โอเค
นี่เป็นตะกินของเราเลยเนาะ เจ๊ตีบนะครับอ้าวจ่าย เอ
เบอร์เก้าบ่เนี่ย
หืม ตอนแบบ
บอไม่สามารถที่ติดต่อได้
โอ้โทรศัพท์ฉันเป็น
บริยูได้เซาเนาะ
ยังไง ตอนนั้นก็รับอยู่เด้เนาะ
อ้าบริยูได้เซาขายดิบขายดีแท
เอามันโทรอีกละ
้
เห็นผู้ใดโทรมาอีก
อื มเนาะ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันอ่าแต่รสอันนี้เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
ตาย
ว้าว
เก้าแต่เขาถึงมาเอาเสีย
อื ม
มันหอมใช่ไหม
อันนี้คืออะไร
ราก
แล้วผมสั่งไอ้น้ำต้มต้มอืม แต่นี่ลาบ ว้าวเกี่ยวอะไรเนาะ สุดยอดดิ
โอ้ยขี่รถมาเดินขี่รถไปบ้านพะแยงมา
อ๋อเฮ็ดง่ายแท้ ฮะ แล้วก็ค้างหม้อ
น้ำงอก
โอ้เฮ็ดง่ายเนาะ
นะยังว่าได้ไปถ่ายรูปกับเขาเนาะใส่ดอกกันยังว่าอยู่
บ่เอาเลือดนะครับบ่เอาเลือดนะ
ครับ
อ่า
ไม่อยากละเลียดเลย
บ่บ่บ่เลือดบ่เลือดระวัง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  มันค่อยๆก็ได้มันเอา เอาเลือดมือใส่กันเบาดิ <laughs> อืม อืม
ไม่รู้ว่าแบบว่าเขาในวงการใหม่ๆเนี่ยเขาแบบว่ามีผู้จัดการเออเนี่ยเออเอาน้องฮอร์โมนไปอิงเสียแต่เขาโอเคเขาได้ดีเติบ
โอ้
แต่เขาเผาสมัยแกนี่ที่ล่ะเออ
โอเค
ดังรู้มันเปิดแล้ว
เรียบร้อยดีเนี่ย
หลังดังรู้ทำไมมันบ่
กินง่ายเนาะ ชุดละห้าสิบบาทเนาะ ชุดละห้าสิบบาท
หกสิบบาท
หกสิบบาทดิ โอ้หากินง่ายจังเหรอ
ตาม
หากินง่ายดิเฮ็ดบ่หัวขาวแม่หกสิบบาทเลยไหม เสร็จละ
คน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 
อืมคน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 เรียบร้อย
ใช่เรียบร้อย
อืม พี่ครับสูตรพี่สูตรคือน้ำซุปนี่ต้มปรุงไปแล้ว
ใช่ไปกรูดต้ม
ว้าว เออเฮ็ดบางอย่างอะเนาะ
ลำซิ่งเออ
นี่เป็นตะกินของเราเลยเนาะ เจ๊ตีบนะครับ ผักสด อืมพวกอยากเพิ่มผักก็เพิ่ม
เออตัง
อ้าวขอบคุณครับเอา
ฟรีให้ฟรีใช่ไหม
จ่าย
เป๋าตังอยู่ไหนมันไม่พอ
จ่ายโอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกก็โอนมีโอนเนี่ย
โอนมีอยู่เจ๊
โอนมีบ่บ่มีแต่อึ้งดอก
ตีบจะโอนมีเหรอตี
บ่มีแต่บ่บ่มีแต่อึ้ง
บอเจี๊ยบคนละ
โอนกับมี โอเค